ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 26 ต่อจากอนิเมะท่านปู่ใบพอเห็นแบบนั้นเขาก็รีบเข้าไปกอดท่านผู้เฒ่า เขาอยากกอดยกอีกฝ่ายจนตัวลอยแต่ผู้เฒ่าก็หนักอึ้งราวกับขุนเขาที่หนักสุดในแดนดินเขาจึงไม่อาจยกได้ ตัวเขาหัวเราะด้วยความตื่นเต้น และรีดเร้นพละกำลังทั้งหมดแต่ก็ยกขึ้นไม่ได้อยู่ดีเฒ่าใบก็ร้องอ้าอ้าสองทีวางขีบในมือลงในสุดฉินมู่ก็สามารถกอดยกเขาจนตัวลอยได้ และค่อยๆโยนผู้เฒ่ากลับลงสู่พื้น จนก้นจำเบ้าและลุกขึ้นยืนปัดฝุ่นที่ติดก้นเขาส่งภาษามือสองสามทีที่บอกว่าตัวเขาซนจริงๆ ท่านปู่ใบทำไมท่านออกจากหมู่บ้านกับเขาด้วยล่ะแล้วท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ฉินมู่ประหลาดใจและดีใจด้วย ท่านเก่งสุดๆเมื่อกี้ ใจกระบี่พวกนั้นท่านหลอมสร้างขึ้นมาเองหมดหรือ มีใครอีกที่มากับท่าน เมื่อเฒ่าใบส่งเสียงเขาก็ส่งภาษามือให้ เขาขมวดคิ้วและมีสีหน้าน่าเบื่อประกบมือสองข้างไว้ข้างแก้มและเอียงซบไปข้างหนึ่งเพื่อแสดงการนอนจากนั้นใช้สองนิ้วทำท่าคนเดิน สัญญาณมือเขาเร็วไม่แพ้กันสีหน้าท่าทางก็ดูรุ่นล้วน ท่านปู่ใบพูดช้าๆหน่อยข้าตามท่านไม่ทัน แล้วท่านปู่หนวกล่ะทำไมเขาไม่ตามท่านมาด้วย ปู่ใบก็เผยสีหน้าพอใจแล้วส่งสัญญาณต่ออีกชุด เขาหมายความว่าเขาแอบออกมาจากหมู่บ้านโดยไม่ได้บอกใครสักคน ชินมู่ก็ยิ้มท่านไม่รู้หรอกข้าเจอท่านปู่คนแล่เนื้อกับท่านปู่บอดยังมีท่านย่าซีอีกพวกเขาเองก็ออกจากหมู่บ้านกันมาเหมือนกัน ปู่ใบก็ถึงกับตกใจและหัวเราะเขายกขีบกระบี่ยื่นให้ฉินมู่ส่งสัญญาณให้ฉินมู่ช่วยแบกขีบนี้แต่ฉินมู่รู้ท่านปู่ใบอย่าฝันจะหลอกข้าเลยขีบนี้หนักอึ้งอย่างยิ่งมีใจกระบี่หลายพันใจอยู่ในนั้นใช่ไหมล่ะใจกระบี่ของท่านหนักหน่วงสุดๆและหีบของท่านก็หนักยิ่งกว่าหลายพันเท่า หากว่าข้าช่วยท่านถือไหล่ข้าคงหลุดและตัวข้าคงล้มคว่ำกับพื้นแน่ๆคราวก่อนข้าเผลอโดนท่านหลอกแต่คราวนี้อย่าหวังเฒ่าใบเองก็ยิ้มด้วยความเจ้าเล่ห์จากนั้นก็ยกมือขึ้นเป็นการชื่นชมฉินมู่ ในหมู่บ้านคนพิการนอกจากเฒ่าเป๋ที่ชอบแย่ฉินมู่สุดก็มีเฒ่าใบเนี่ยแหละที่เป็นอันดับสองทันใดนั้นเฒ่าใบก็ขมวดคิ้วมองเลยไหล่ฉินมู่ ฉินมู่ก็รีบหันกลับไปดูเห็นชายวัยกลางคนเดินตามมา ราชครูเดินมายังเบื้องหน้าพวกเขา และหยุดยั้งห่างออกไป 6-7 วา ผู้คนจากสมัยอดีต ปู่ใบก็ยิ้มและแสดงสัญญาณมือราชครูนั้นขมวดคิ้วเพราะไม่เข้าใจ ฉินมู่เลยบอกว่าราชครูท่านปู่ใบหมายความว่าเขาไม่ใช่ผู้คนจากรุ่นก่อนเขาบอกว่าเขายังหนุ่มแน่นอยู่เลยราชครูก็ขมวดคิ้วมันรู้สึกตะขิดตะขวนอย่างไรไม่รู้ที่ไม่อาจสื่อสารกับเฒ่าใบได้โดยตรงโดยให้ฉินมู่เป็นล่ามแปล พี่ทางเต๋ามีกำลังฝีมือเหนือธรรมดาแต่วิชาที่ท่านฝึกปือไม่ใช่เพลงกระบี่ราชครูเอ่ยว่าข้าได้มีปฏิสัมพันธ์กับตัวตนจากรุ่นเก่าจำนวนหนึ่งและได้เรียนรู้มาเล็กน้อยจากพวกเขาข้าคิดว่าข้าได้เห็นทักษะเทวะเต๋าและวิชาทุกรูปแบบในโลกล่ามาแล้ว แต่ไหนเลยจะคิดว่าจะได้เห็นทักษะเทวะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ ไม่ทราบว่า ท่าน จะอนุเคราะห์ให้ข้าได้สัมผัสทักษะเทวะของท่านได้หรือไม่ฉินมู่ก็ตกใจเขาเห็นการโจมตีของปู่ใบเมื่อคู่ด้วยใจกระบี่จำนวนไร้ประมาณที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแปรเปลี่ยนกลายเป็นกระแสกระบี่บีบให้แม้แต่ราชามารตู่เถียนก็ยังต้องถอย ได้แต่ป้องกันตัวเองยังป้องกันไม่สำเร็จและบาดเจ็บเสียอีกฉินมู่คิดว่าทักษะของปู่ใบน่าจะเน้นไปทางกระบี่แต่ราชครูกลับพูดว่าวิชาที่ปู่ใบฝึกปือไม่ใช่เพลงกระบี่ หรือว่ากำลังฝีมือที่แท้จริงของปู่ใบยังคงเหนือล้ำกว่าเพลงกระบี่ที่เขาสำแดงออกไปเมื่อครู่ ในหมู่บ้านสิ่งที่เฒ่าใบสอนสั่งเขาคือมรรคาแห่งการหลอมสร้างตีเหล็กตัวเขาแบกค้อนยักษ์ไปไหนต่อไหนและวิชาค้อนของเขาก็ได้รับถ่ายทอดมาจากเฒ่าใบ หรือท่านปู่ใบจะฝึกปือวิชาค้อนเป็นหลัก ปู่ใบก็ยิ้มกระชากเตาหลอมขึ้นมาเขาวางขีบไว้ในมือรูปลักษณ์ของเขาตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับช่างตีเหล็กพเนจรซึ่งจะหยุดพักที่หมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง ขณะผ่านทางเพื่อช่วยหลอมตีเครื่องมือเหล็กให้กับชาวบ้านใช้ในครัวเรือน ขีบของเขาก็เหมือนกับขีบที่เอาไว้เก็บเครื่องมือตีเหล็ก และวัตถุที่ออกมาจากขีบก็ไม่ควรเป็นใจกระบี่แต่ควรเป็นข้าวของเครื่องมืออย่างเช่นค้อน ทั่ง กวยกอง ทัพพีตักเหล็ก เขาเปิดหีบและส่งสัญญาณมืออีกหลายที ราชครูก็มีสีหน้าแข็งทื่อและหันไปมองฉินมู่ท่านปู่ใบพูดว่าวิชาของเขาแทบจะสาบสูญหายไปในโลกล่าหากว่าราชครูอยากจะชมเขาต้องการให้ราชครูหาผู้สืบทอดที่เหมาะสมให้กับเขาด้วย ราชครูนั้นรู้สึกนับถือยกย่อง พี่ชาย ท่านมีจิตใจที่คิดจะถ่ายทอดสุดยอดวิชาที่สะสมมาทั้งชีวิตให้แก่ผู้อื่น ความโออาจเปิดกว้างของท่านเหนือล้ำกว่าบรรดาเจ้าลัทธิ และเจ้าสำนักทั้งหลายแห่งลัทธิใหญ่สำนักดัง หากว่าโชคชะตานำพาข้าจะคอยมองหาผู้สืบทอดให้แก่ท่าน ราชครูนั้นมีสีหน้าเนี่ยงง และเท่าใบก็ยิ้ม เขายื่นมือออกไป ใจกระบี่เหล่านั้น ไม่ใช่ลูกกลมสีเงินอีกต่อไป พวกมัน ก็เหลวละลาย แปรเปลี่ยนเป็นสสารคล้ายกับน้ำคล้ายกับแสง ให้ความรู้สึกต่อผู้คนว่ากำลังชมดูมวลน้ำที่กลั่นกรองออกมาจากแสงสว่าง หีบบรรจุใจกระบี่นั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นหีบบรรจุแสงเหลว แสงเหลวนั้นลอยขึ้นจากหีบและม้วนรอบเท่าใบ เผยขยายออกไปทั่วร่างประดุจชุดเกราะสีเงิน ฉินมู่และราชครูก็ได้ประจักษ์แก่รอยจารึกอันแปลกพิสดารที่ปรากฏบนผิวชุดเกราะ พวกมันเป็น พยุหะอักษรรูนแปลกประหลาด ซึ่งขับเน้นฤทธิ์อำนาจในการป้องกัน แสงเหลวเหล่านั้นหลั่งไหลจากร่างผู้เฒ่าใบ และแปรเปลี่ยนเป็นระฆังใหญ่กลางอากาศ มันสูง 7-8 วา และผนังระฆังนั้นบางเฉียบราวกับว่า มองผ่านทะลุได้ระฆังใหญ่นี้ค่อยๆหมุนไปอย่างช้าๆ อักขระอันโบราณเก่าแก่ยังไม่อาจสืบค้นยุคสมัยก็ปรากฏที่ผนังระฆัง และยังมีรูปภาพของสัตว์พิสดารทุกชนิดทุกประเภท รวมทั้งแผนภาพการจัดเรียงดวงดาวของทั้งสวงสวรรค์ระฆังใหญ่แปรเปลี่ยนเป็นแสงเหลว และมังกรเงินก็ปรากฏขึ้นจากแสงเหลวนั้น และว่ายวนรอบๆตัวพวกเขา เมื่อมังกรยักย้ายแหวกอากาศ ริ้วรอยมังกรก็ปรากฏอยู่ทั่วทั้งร่างของมัน ทันใดนั้น มังกรเงินก็ทะยานขึ้นไป แปรเปลี่ยนเป็นกระบี่ยาวทะลวงสู่ท้องฟ้า ไล่ลำกระบวนท่ากระบี่อันลึกล้ำ แสงกระบี่ก็หดลง ปรากฏเป็นโล่เงินขนาดยักษ์ ลอยร่องลงมาจากนภา ไม่ทันที่โล่เงินจะลอยลงมา มันก็เปลี่ยนเป็นล่มสีเงิน ลอยอย่างแช่มช้า และหมุนราวกับว่าสามารถบินได้ ใจกระบี่ในหีบของเท่าใบสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด มันสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธและสมบัติวิเศษใดก็ได้ตามแต่ใจปรารถนา สมบัติวิเศษในหีบของเขาสามารถจำแรงได้แม้กระทั่งทักษะเทวะทุกรูปแบบ เป็นครั้งแรกที่ฉินมู่เห็นเหมือนกัน ได้เห็นเท่าใบงัดวิชาความสามารถแท้จริงออกมา และเป็นครั้งแรกของเขาได้เห็นวิชาฝีมืออันดุจเทพปาฏิหาริย์ เท่าใบไม่ได้สั่งสอนวิชาฝีมือดังกล่าวให้แก่เขา และเขาก็ไม่เคยเห็นเท่าใบใช้วิชาแบบนี้ในหมู่บ้านมาก่อน ราชครูก็มองราวกระต้องมนทันใดนั้นแสงเร็วก็ไหลกลับมา แปรเปลี่ยนเป็นนาวาสีเงิน เท่าใบโยนหีบของเขาขึ้นไป ก่อนที่จะกระโดดตามขึ้นไปด้วย เขายิ้มให้กับฉินมู่และโบกมือลา จากนั้นเรือสีเงินก็แล่นผ่านอากาศไปด้วยความเร็วและหายลับไปโดยไร้ร่องรอย ทีแรกฉินมู่คิดจะเรียกเขากลับมา แต่ก็ไม่เรียกดีกว่า สักครู่หนึ่งราชครูนั้นก็ถอนลมหายใจ วิชาฝีมือยอดเยี่ยม วิชาฝีมือยอดเยี่ยม นี่ยังมีวิชาฝีมือที่ข้าไม่เคยพบเห็นในโลกล่าแห่งนี้ พี่ชายคนนี้ช่างอัศจรรย์จริงๆ ดารุณบัณฑิต เจ้ารู้จักเขาหรือ เขาเป็นผู้เฒ่าที่บ้านข้าเอง ราชครูก็อึ้งและไม่เข้าใจความหมาย หรือจะเป็นยอดฝีมือจากลัทธิมารฟ้า นอกจากอธิการบดี ยังมียอดฝีมือระดับนี้ในลัทธิมารฟ้าอีกหรือ อัศจรรย์เหลือเกิน สมแล้วที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งแห่งฝ่ายมาร ไม่ใช่ไม่ใช่ ราชครูเข้าใจผิดแล้ว ข้าเนี่ยถือกำเนิดในแดนโบราณ บ้านของข้าย่อมอยู่ในแดนโบราณ ราชครูเนี่ยก็ถอนหายใจ มองเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมนัยยะ ที่แท้ดารุณบัณฑิตฉินก็มาจากตระกูลอันรอบรู้และทรงอำนาจ ฉินมู่ก็อึ้งก่อนพยักหน้า ราชครูก็ถามว่า ถ้าอย่างนั้นใครกันที่เป็นคนอัญเชิญมารเทวะมา ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉินมู่ก็ตอบแบบตาไม่กระพริบ ข้าเองก็เพิ่งมาถึงที่นี่ และพบปะกับความโกลาหลอันยิ่งใหญ่ ข้าเองก็เป็นผู้ประสบเคราะห์เพศภัย แทบจะทิ้งชีวิตเอาไว้เหมือนกัน ราชครูก็พยักหน้า กูรีนานให้เจ้านำทีมบัณฑิตออกมาแสวงหาประสบการณ์ จากที่ข้ารู้จุดหมายปลายทางของเจ้า น่าจะเป็นหลีโจว แต่ที่นี่คือเมืองคลื่นสวรรค์ มีเมืองระเบียบยุทธอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งห่างจากหลีโจวกว่า200ลี้ เหตุไฉนดารุณบัณฑิตฉินถึงมาโผล่ที่นี่ นี่ฉินมู่คว้าคูรีเอ๋อนั้นออกมาจากกระเป๋าสัมภาระ มองไปยังจิ้งจอกขาว ฮูริงเอ๋อนั้นก็ยกอุ้งเท้าขึ้น และเอ่ยขึ้นว่า พวกเราลอยมากับแม่น้ำ พวกเราพบอันตรายในหลีโจวเพราะว่าซากทัพของสำนักมหาบรรพตได้อัญเชิญมารเทวะออกมา พวกเราจึงหนีไปทางแม่น้ำ คุณชายข้าอธิบายแบบนี้ใช้ได้ไหม ราชครูนั้นสีหน้าไม่เปลี่ยน เจ้าจะพูดอะไรก็แล้วแต่ แต่ในความปั่นป่วนของเมืองคลื่นสวรรค์นี้ กองทัพกบฏประจำการในเมืองคลื่นสวรรค์ได้ตายไปอย่างมหาศาล บุคคลที่อัญเชิญมารเทวะออกมา นับว่าได้กระทำความดีความชอบใหญ่หลวง ข้าตาเตรียมจะแนะนำเขาแก่จักรพรรดิเพื่อเลื่อนตำแหน่งขุนนางด้วยความชอบระดับนี้ บุคคลผู้นั้นน่าจะเลื่อนไปถึงขุนนางชั้นที่สี่เป็นอย่างต่ำฉินมู่อ้าปากค้างแต่คูริงเอ่ยว่าคุณชายของเราเป็นคนทำเองคุณชายของเราอัญเชิญมารเทวะชื่อว่าตูเทียนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละราชครูก็ไม่สนนางความดีความชอบแต่ในเมื่อประชาชนธรรมดานับไม่ถ้วนสูญเสียชีวิตในเมืองคลื่นสวรรค์ความผิดเรื่องนี้ก็ใหญ่หลวงแม้ว่าความสูญเสียจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในสมรภูมิรบ แต่กวาดล้างทั้งเมืองเป็นการฆ่าชีวิตที่มากมายเกินไป หากว่าข้าหมายจะเชิดชูคุณงามความดีของผู้ที่สร้างความสำเร็จนี้ ก็จะมีเสียงคัดค้านจำนวนมากในสภาราชสำนักที่ติเตียนการเข่นฆ่าล้างเมืองและพวกเขาจะบีบให้องค์จักรพรรดิให้ลงโทษคนผู้นั้น เมื่อการกบฏถูกปราบปรามจนหมดก็จะถูกคิดบัญชีในจังหวะนั้น และบุคคลดังกล่าวอาจจะถูกลงทัณฑ์ ถึงแม้จะไม่ถึงขั้นประหารเจ็ดชั่วโคตรแต่การริบตำแหน่งขุนนางและเนรเทศนั้นก็เป็นขั้นต่ำแน่นอนฮูริงเอ๋อถึงกับอ้าปากค้างแล้วรู้สึกว่าทุกสิ่งที่นางพูดดูเหมือนจะผิด ราชครูก็ยิ้มดังนั้นข้าจึงตะเตรียมที่จะเก็บงำความดีความชอบนี้ไว้โดยไม่เปิดเผยว่าใครเป็นคนกระทำ โดยปราศจากความชอบก็ย่อมไม่ต้องแบกรับความผิด ข้าจัดการเช่นนี้ ดารุณบัณฑิตฉินคิดว่าอย่างไร ฉินมู่ก็โล่งอกราชครูจัดการได้อย่างเหมาะสมไร้ที่ติ ข้างหลังพวกเขากองทัพจักรวรรดิกำลังสู้รบเข่นฆ่าฝูงมารฟ้า และแม่ทัพจำนวนหนึ่งก็เดินตรงมาพวกเราต่อต้านสังหารคนด้วยปากไม่ใช่ด้วยมือ ต่อให้เจ้าสามารถเอาชีวิตรอดจากปากพวกเขาได้ ก็ยังต้องวุ่นกับเรื่องเละเทะอีกมาก ราชครูกล่าวจากประสบการณ์ตรงหรือราชครูก็เอ่ยว่าจากการปฏิรูปของข้า ข้าได้สังหารพวกต่อต้านนับไม่ถ้วนสังหารรอบหนึ่งก็จะมีละลอกใหม่เข้ามาแทนที่เสมอ ฆ่ากันไม่จบไม่สิ้น พวกเขาเหล่านั้น ไม่มีความสามารถ และงอมือไม่ทำอะไรแต่กลับคอยจ้องจับผิดทุกอย่างที่เจ้ากระทำหรือพูด เรื่องเดียวที่พวกเขาเก่งกาจคือติเตียนด่าทอเจ้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าจุดจบข้าจะเป็นเช่นไรหากว่าการปฏิรูปนี้ล้มเหลวฉินมู่ก็ส่ายหัวข้าจะถูกสาปแช่งจากอนุชนไปอีกหมื่นปี ราชครูเอ่ยว่าแม้การปฏิรูปของข้าจะสำเร็จข้ายังถูกด่าทอติเตียนจากพวกต่อต้านไปอีกร้อยอีกพันปีเมื่อก่อนข้ามีสหายที่สามารถช่วยปลอบประโลมข้าได้ สีหน้าเขาหดหู่แต่เขาจากไปแล้ว ข้าคิดถึงเขาจริงๆฉินมู่ก็อึ้งไม่รู้ว่าสหายเต่าของเขาคือใคร แต่ทว่าเมื่อราชครูนั้นเปิดเผยความกังวลในใจแก่เขาจนหมดตัวเขาก็รู้สึกขนลุกกลัวว่าจะโดนข้าปิดปาก เจ้าไม่ต้องกังวล ราชครูมองเห็นว่าเขากำลังคิดอะไร ข้าเพียงแต่รู้สึกอารมณ์พุ่งพล่านขึ้นมาเล็กน้อยและแบ่งปันห่วงความคิดนี้กับเจ้า เจ้าเป็นผู้ฟังที่ดีหากว่าเป็นคนปากสว่างอย่างเจ้านครเว่ยข้าคงไม่กล้าพูดมากมายขนาดนี้ มิฉะนั้นเช้ารุ่งขึ้นทั้งสภาราชสำนักคงรู้กันทั่ว เจ้านครเว่ยเว่ยหยงดูเหมือนจะมาจากครอบครัวเจ้านครเว่ยฉินมู่ก็กระพริบตาปิบๆอย่างใสซื่อเจ้านครเว่ยขุนนางชั้นหนึ่งก็เป็นคนปากไม่มีหูรูดเหมือนกันหรือ ความช่างพูดของเว่ยหยงก็ทำให้เขาปวดหัวสุดๆที่แท้ก็เรียนมาจากครอบครัว ราชครูเอ่ยว่า ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้เจ้าจะเป็นขุนนางชั้นหกตำแหน่งดารุณบัณฑิตแต่เจ้าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสภาราชสำนักพูดคุยกับเจ้านั้นปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งเขาก็ยิ้มประเด็นสำคัญสุดคือไม่มีใครเชื่อคำพูดของเจ้าลัทธิมารฟ้าหรอกนะ ฉินมู่นั้นใบหน้ามืดมน แม้ว่าลัทธิมารฟ้าจะมีชื่อเสียงดีงามในบรรดาสามัญชนแต่ในสายตาสภาราชสำนักและยุทธภพลัทธินั้นมีชื่อเสียงเช้าโฉด แม่ทัพที่กำลังเดินเข้ามาเข้าใกล้พวกเขาและโค้งคำนับ ท่านราชครูเมืองคลื่นสวรรค์ถูกปราบปรามแล้วราชครูก็ผงกหัวแม่ทัพเหล่านั้นมองยังฉินมู่และมีสีหน้าพิศวงฉินมู่ก็ยิ้มนี่คือดรุณบัณฑิตคนแรกของจักรวรรดิเรา ราชครูเอ่ยว่า ดรุณบัณฑิตฉินมู่ แม่ทัพ 4-5 คนนั้นเห็นฉินมู่มีท่าทีสัตย์ซื่อและผ่าเผย แม้เขาจะยังเยาว์วัยแต่ให้ความรู้สึกไว้วางใจได้พวกเขาจึงเอ่ยว่า ดรุณบัณฑิตฉินแม้เยาว์วัยแต่กลับมีความเป็นผู้ใหญ่สมกับเป็นดรุณบัณฑิตคนแรกของจักรวรรดิเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและความรู้ฉินมู่ก็คารวะพวกท่านกล่าวชมข้าเกินไป ราชครูนั้นหันกายกลับและมองไปยังทิศใต้ การประจันบานครั้งนี้เป็นเพียงแค่ละลอกเล็กของแสงยานุภาพที่เราแสดงให้พวกเขาดู การศึกสนามต่อไปนั้นถึงจะเรียกว่าสงครามของจริง แม่ทัพทั้ง 4-5 คนก็แตกตื่นและรีบเอ่ยว่าท่านราชครูอาการบาดเจ็บของท่านราชครูเอ่ยว่าข้าคงถูกแรงสะเทือนจากการสังหารมารเทวะเมื่อครู่ไม่มีอะไรร้ายแรง กองทัพกบฏนั้นซ่องสุมกำลังพลอยู่ในแดนใต้ และข้าหมายจะให้ทางเลือกแก่พวกเขาสองทาง เสาหลักเหอ แม่ทัพที่มีใบหน้าเรียมก็โค้งกายขอรับท่านราชครู ไปยังแดนใต้และบอกพวกกบฏว่าข้ากำลังเดินทางไปข้าจะให้พวกเขาสองตัวเลือกราชครูชี้ไปยังทิศใต้ทางเลือกแรกข้าจะนำกำลังหมื่นทหารหมื่นม้าศึกไปเหยียบพวกเขาให้ราบเป็นหน้ากองทำลายลัทธิสังหารสำนักเข่นฆ่าทั้งตระกูลนี่คือกฎของสภาราชสำนักและนี่คือโทษทัณฑ์ที่จะมีให้กับพวกกบฏเสาหลักเหอเสี่ยวเผิงก็เงี่ยหูฟัง ทางเลือกที่สองคือทำตามกฎยุทธจักรข้าจะนำเจ้าหน้าที่จากสภาราชสำนักไปเพื่อกำหนดบริเวณนัดพบ และพวกเขาทั้งหลายก็ไปที่นั่นท้าทายต่อสู้กับพวกเราตามกฎยุทธจักร หากว่าพวกเขามีฝีมือความสามารถ พวกเขาย่อมสังหารพวกเราได้ หรือมิฉะนั้นก็จะเป็นพวกเราสังหารพวกเขา มีเส้นทางสองเส้นให้พวกเขาเลือก เสาหลักเหอก็ลังเลท่านราชครูข้าเกรงว่าคงไม่เหมาะนักจะยึดกฎยุทธจักรมาใช้ในเรื่องนี้ ท่านว่าเช่นนั้นไหม ก่อนที่ข้าจะเข้ามาเป็นขุนนางในสภาราชสำนัก ข้าก็เป็นหนึ่งในชาวยุทธแห่งยุทธจักร เช่นนั้นแล้ว เรื่องนี้จะไม่เหมาะได้อย่างไร ตำแหน่งแม่ทัพเสาหลักเองก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ พวกเจ้าก็เข้าสภาราชสำนักมาจากยุทธภพจริงไหม ข้าจะเร่งเดินทางไปยังแดนใต้ในบัดนี้ แต่ว่าในตอนนี้ราชครูกำลังเยียวยาอาการบาดเจ็บ หากพวกเขาเลือกจะตัดสินด้วยกฎยุทธจักร ข้าเกรงว่าท่านราชครูอาจจะถูกรอบแทงข้างหลังได้ ราชครูก็โบกมือ เสาหลักเว่ย ขอรับราชครู ส่งกำลังทหารราบและทหารม้าข้ามแม่น้ำ จัดทัพแผ่ออกเป็นรูปพัด ฝั่งตะวันออกเดินทัพไปจนถึงทะเลตะวันออก ฝั่งตะวันตก จะเดินทัพไปจนถึงแดนโบราณวินาศ ลุยไปโดยไม่หวั่นอุปสรรค ถ้าพบเจอทะเลสาบให้ถมทะเลสาบ ถ้าแม่น้ำให้สยบแม่น้ำ ทำลายล้างเมืองเมื่อพวกเขาพบเจอเมือง และผลักดันเหล่าทัพไปยังทิศใต้ ราชครูเอ่ยว่าพวกเราต้องให้กบฏพวกนั้นรู้สึกถึงแรงกดดัน เว่ยเจิ้นจู รับบัญชาท่านราชครู เจ้านครเว่ยขอรับ เจ้านครนั้นมีวรยุทธ์แข็งแกร่งและเชี่ยวชาญในการนำทัพ เจ้าจงนำทัพตรงไปยังต้าเสี่ยงแห่งแดนใต้ แม่ทัพใหญ่มงกุฎทัพ แม่ทัพใหญ่ถนอมเปลี่ยนแปลง พวกเจ้าทั้งสองจงนำกองทัพเป็นปีกสองข้าง ของเจ้านครเว่ยเพื่อกวาดล้างเมืองซ้ายและเมืองขวาของต้าเสี่ยง เสาหลักฉาง เจ้าจงนำทัพและบุกทะลวงไปยังต้าหวี หลังจากราชครูออกคำสั่งก็มอบหมายศึกเสร็จสิ้น เจ้านครเว่ยเอ่ยว่าราชครู ตอนนี้พวกเราทั้งหมดล้วนแต่มีงานทำแล้วเจ้าล่ะ ข้าจะเดินตามหลังพวกเจ้าไปช้าๆ รอให้พวกกบฏตัดสินใจ ยิ่งไปกว่านั้น บนล่างข้ายังมีอาการบาดเจ็บที่ต้องฟื้นฟู อาการบาดเจ็บเจ้ายังไม่หายอีกหรือ เช่นนั้นเจ้าก็คงต้องพักฟื้นอีกสักระยะ แต่ไม่ใช่ว่าข้างๆเจ้าก็มีหมอเทวดาน้อยนี่นา ให้เขารักษาเจ้าสิ เมียข้าถึงกับวิ่งโร่ไปที่ตอกดอกไม้แห่งเมืองหลวงโดยไม่บอกกล่าวข้า ข้าดันเข้าใจว่านางชมชอบสตรีและหมายจะเที่ยวซ่องเพื่อความสำราญเสียอีก แต่กลายเป็นว่านางไปที่นั่นเพื่อรับการรักษาจากหมอเทวดาน้อย กรณีนี้ทำให้ข้าตกใจแทบจะเยี่ยวราด แต่ก็แอบตื่นเต้นข้าคิดไปว่านางมีรสนิยมพิเศษแบบนั้นเนี่ย ราชครูก็ไอออกมา ได้เวลาที่เจ้านครจะนำกองทัพออกไปแล้ว ตาเซียงเป็นที่ซ่องสุมสำคัญของกองทัพแดนใต้กระดูกชิ้นนี้เคี้ยวไม่ง่ายนะเจ้านครเว่ยก็พยักหน้าและหันไปแต่เขาก็หันไปเอ่ยกับฉินมู่ว่าหมอเทวดาน้อยสั่งยาแก้สีหน้าแข็งโป๊กของเขาให้หน่อยสิหน้าเครียดๆอย่างนี้รีดรอยยิ้มออกมาไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ต้องเหลียวซ้ายแลขวาข้ารู้จักหน้าเจ้า เมื่อเมียข้าไปหาเจ้าที่นั่นเพื่อรักษาอาการไข้ข้าก็รอบติดตามนางไปข้ากลัวว่านางจะหลับนอนกับหญิงอื่นรู้สึกตื่นเต้นคันในใจขึ้นมาฉินมู่เองก็หน้าแข็งโป๊กและโบกมือ ราชครูนั้นเอ่ยว่าไม่ต้องสนใจเขาพวกตาเฒ่าของตระกูลเว่ยเป็นอย่างนี้กันทั้งหมดปากของพวกเขากว้างขนาดที่ว่ากลืนวัวเข้าไปได้ทั้งตัว ราชครูเช่นนั้นพวกเราแยกกันตรงนี้ฉินมู่เอ่ยขึ้น แยกทางแยกไปทำไมเจ้ายังต้องตามข้าไปยังแดนใต้หากไม่มีเจ้าอยู่ข้างๆใครจะช่วยรักษาข้ากัน ฉินมู่ก็กากกระอ่วมอย่าล้อเล่นเลยราชครูท่านรู้ดีว่าข้าเรื่องอาการบาดเจ็บในร่างกายท่านน่ะยิ่งไปกว่านั้น ข้ากำลังพาบัณฑิตออกมาแสวงหาประสบการณ์แต่ตอนนี้ข้าทำบัณฑิตพวกนั้นหล่นหายไปจนหมดข้าต้องรีบไปตามหาพวกเขาเผื่อว่าพวกเขาจะตกตายในความโกลาหล เจ้าต้องตามข้ามา ราชครูทำหน้าบึ้งข้าจะช่วยเจ้าตามหาบัณฑิตเหล่านั้นพวกเขาเชื่ออะไรฉินมู่ก็ไม่อยากไปจริงๆเห็นชัดๆว่าราชครูใช้กองทัพทั้งหมดเพื่อสร้างแรงกดดันแก่กองทัพกบฏแห่งแดนใต้บีบบังคับให้สำนักและตระกูลทั้งหมดไม่มีทางเลือกนอกจากมุ่งหน้ามาสังหารราชครูภายใต้แรงกดดัน ดูคล้ายกับว่าราชครูจะให้ทางเลือกแก่พวกเขาสองทางแต่จริงๆแล้วมันมีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น หากว่าเขาติดตามราชครูไปเขาจะตกเป็นเป้า วรยุทธ์ตัวเขาเพิ่งจะอยู่ขั้นห้าธาตุเขาจะมีคู่มือต่อกรกับปีศาจเฒ่าทั้งหลายได้ยังไงแต่ว่าในเมื่อราชครูกล่าวเป็นมั่นเป็นเหมาะเขาก็ปฏิเสธไม่ได้และได้แต่กล่าวชื่อของเฉินวานวินและพรรคพวก ราชครูก็ชูมือขึ้น เมฆอัคคีก็ปรากฏเมฆอัคคีแปรเปลี่ยนเป็นอักขระเขียนนามของเฉินวานวินเย่ชิงหงวินฉือและซีวินเซียง เมฆอัคคีอีกก้อนแปรเปลี่ยนเป็นลูกศรชี้ทางไปยังจุดที่ฉินมู่ยืนอยู่ ไม่นานนักเฉินวานวินซีวินเซียงและคนอื่นก็รีบเร่งมาพวกเขาล้วนแต่มีบาดแผลได้รับบาดเจ็บเห็นชัดว่าพวกเขาก็ประสบกับการต่อสู้ตะลุมบอนแล้วหลบเลี่ยงความตายอย่างเฉียดฉิว กิเลนมังกรก็ตามมาเขาแบกทาสหมาป่ามาด้วยบัณฑิตแห่งโรงเรียนจักรวรรดิน้อมพบราชครูเฉินวานวินและคนอื่นกระโดดหยงด้วยความตกใจเมื่อเห็นราชครู พวกเขารู้สึกเนี่ยกระสับกระส่ายเพราะรู้ว่าฉินมู่อัญเชิญราชามารตู้เถียนมา แล้วสร้างภัยพิบัติร้ายแรงฆ่าชีวิตผู้คนไปมาก พวกเขามีส่วนในเรื่องนี้ นับได้ว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ของเดรุณบัณฑิตฉิน หากว่าราชครูหมายจะลงโทษผู้ก่อเพศภัย พวกเขาจะถูกประหารไปด้วย ราชครูนั้นมองพวกเขา และเมื่อสายตาตกที่กิเรนมังกร เขาก็พยักหน้าและยิ้ม กิเรนมังกรก็ดิ้นรนและเอ่ยทักทายราชครู มังกรใหญ่ทำไมเจ้ายังมีบาดแผลอยู่ล่ะ คูดิงเอ๋อก็โดดขึ้นไปบนตัวมังกรและถามด้วยความฉงน หรือว่าเจ้าเลียก้นตัวเองไม่ถึง กิเรนมังกรก็ไอทีหนึ่ง ฉินมู่ก้าวไปและนำน้ำลายมังกรออกมา 2-3 ขวด จากนั้นทาไปที่แผลของเจ้าตัวใหญ่ บาดแผลบนร่างกิเรนมังกรค่อยๆสมาน เพราะสายตาของราชามารตู่เถียนไม่เพียงแต่เฉือนเกล็ดที่บั้นท้ายของมัน แต่ฤทธานุภาพนั้นยังฉีกเฉือนเข้าไปถึงกล้ามเนื้อ โชคยังดีที่กิเรนมังกรหนังหนาตายยาก สามารถทนทานสายตาสังหารของราชามารได้ มิฉะนั้นเขาคงถูกเฉือนเป็นสองส่วนไปแล้ว ฉินมู่ก็คว้าน้ำลายมังกรอีก 2-3 ขวดส่งให้กับเฉินหว่างหวินและคนอื่น ใช้รักษาบาดแผล วินฉือหวานหวิน ขวดนี้ราคาขวดละ10,000 เหรียญ คูริงเอ๋อนั้นบอกเตือนพวกเขาด้วยใจปรารถนา หากว่าพวกเจ้าไม่มีเงิน สามารถเขียนใบรับรองหนี้เอาไว้ก่อนได้ หลวงจีนวินชื่อเอ่ยว่า หลวงจีนยากจนผู้นี้ไม่มีเงินทองเหลือหลอ ข้าไม่มีเงินเลยสักกระเบี้ย หลังจากดารุณบัณฑิตฉินมาที่โรงเรียนจักรวรรดิ หลวงจีนผู้นี้ยิ่งสิ้นเนื้อประดาตัว ข้าเกรงว่าคงต้องแบกหนี้ไปชดใช้ชาติหน้า พี่สาวจิ้งจอก ท่านจะสงสารข้าหน่อยได้หรือไม่ ฉินมู่เอ่ยว่า ลิงเอ๋อเลิกแกล้งพวกเขาได้แล้ว ข้าพาพวกเขาออกมาแสวงหาประสบการณ์ ข้ายอมต้องรับผิดชอบอาการบาดเจ็บพวกเขา อย่าว่าแต่ข้ามีสมญานามหมอเทวดา หมอย่อมรักษาคนไข้ด้วยจิตเอื้ออารี ดุจบิดามารดา เช่นนั้นข้าจะคิดเงินพวกเขาได้อย่างไร หลังจากการแสวงประสบการณ์ครั้งนี้ หากพวกเขาบาดเจ็บต้องใช้ยานี้อีก เจ้าค่อยคิดเงินพวกเขาแล้วกัน หากจะคิดเงินก็อย่าให้ชื่อเสียงข้าเสียหาย เมื่อได้ยินแบบนั้น เย่ชิงหงซึ่งเตรียมจะเอ่ยปากขอน้ำลายมังกรอีกขวด เอาไว้สำรอง ก็เลิกนางคิดในใจ เขายังคิดจะเก็บค่ารักษาอีกหรือ ลึกๆในใจ หมอนี่ขี้เหนียวจริงๆ ซีหวินเซี่ยงก็บาดเจ็บเช่นกันจึงเอ่ยปากขอน้ำลายมังกรจากฉินมู่ นางดึงเย่ชิงหงไปด้วย เพื่อถอดเสื้อผ้าก่อนจะทายา เพื่อไม่ให้รงเหลือรอยบาดแผล พี่สาวคุณงามเหลือเกิน ข้าไม่สามารถใหญ่โตเท่าท่านซีหวินเซี่ยงนั้น ประเมินสัดส่วนของเย่ชิงหง เย่ชิงหงก็ยิ้ม เจ้ายังอายุน้อย เมื่อเจ้าโตขึ้น พวกมันจะใหญ่ขึ้นมาเอง ยิ่งไปกว่านั้น หากมันใหญ่กว่านี้ ก็จะรู้สึกไม่สะดวก โดยเฉพาะเมื่อเจ้าต้องวิ่ง อีกอย่างข้าไม่คุ้นชินกับการใส่เสื้อเกาะอก คงจะดีหากว่าข้า รัดพันพวกมันเอาไว้ แต่นั่น ข้าต้องเจอกับช่างตัดเย็บ ซีหวินเซียงนั้นข้าได้ยินว่าดารุณบัณฑิตฉินนั้น ก็เป็นช่างตัดเย็บ และเสื้อผ้าที่เขาตัดเย็บออกมาดูสวยสะอาดไม่น้อย เอาแบบนี้ไหม เย่ชิงหงก็กระโดดหยง และเอ่ยว่าข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร เขาเป็นผู้ชายนะ สักพักฉินมู่ก็เรียกทุกคนรวมตัว ภารกิจการฝึกของพวกเรานั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว ข้าต้องติดตามราชครูไปยังแดนใต้ลึกเข้าไปในอาณาเขตของศัตรู อาการบาดเจ็บของราชครูยังไม่หาย ข้าจำเป็นต้องอยู่ข้างกายเขาเพื่อรักษาเยียวยา หากว่าเจ้าต้องการกลับโรงเรียน เจ้าก็สามารถกลับไปได้เลย เฉินหว่านวินและคนอื่น ก็จับประเด็นสำคัญแล้วรู้ว่าการเดินทางไปแดนใต้ต้องมีอันตรายซุกซ่อนอยู่ พวกเขาจึงค่อนข้างลังเล ราชครูเอ่ยว่าข้าสามารถชี้แนะการฝึกปือและวิทยายุทธให้แก่พวกเจ้าในระหว่างการเดินทาง ครั้งก่อนที่ข้าได้รับเชิญจากอธิการบดี ไปสอนบรรยาย แต่ได้สอนบรรยายไม่ถึง2 วัน คราวนี้ข้าจะถือว่าเห็นแก่หน้าดารุณบัณฑิตฉิน เพื่อสอนพวกเจ้า โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ